มาแล้วมาแล้ว ฉันใกล้จะวิวัฒนาการแล้ว สัตว์ประหลาดข้างหน้า รอให้ฉันขจัดเลย แค่เหลือตัวสุดท้ายก็อัปเกรดได้แล้ว วิวัฒนาการเถอะ แหวนวิญญาณของฉัน <laughs> ฉันกลายเป็นราชามังกรทั้งเก้าหัว ฉันกัดไปคำหนึ่ง จะมีใครอดทนได้ล่ะคะ โดยเสียเลือดไปหกร้อยสิบ และตอนนี้ฉันยังสามารถบินได้ ให้ฉันดูว่ายังมีใครจะกีดขวางฝีเท้าของฉันได้อีก ตอนนี้แมงมุมและสิงโตแสนปีทั้งไม่ใช่คู่ต่อสู้ของฉันแล้ว เฮ้ ฉันพบราชามังกรตาสีทองที่นี่ มาเลยมาต่อสู้กับราชามังกรเถอะ ฉันสู้กับเจ้าอย่างง่ายดายเลย ตอนนี้ฉันไม่มีคู่ต่อสู้แล้ว หากทุกคนอยากท้าทาย ทุกคนสามารถมาท้าทายกับฉันได้นะ